ครับ ครับ ต่ออีกรอบสองครับเพื่อนๆรอบแรกคลิปแรกนี้ว่าจะให้10 นาที15 นาทีไม่ได้ สงสัยจะได้แค่10 นาทีรอบแรกแล้ว ก็แล้ว รอบนี้ก็ขออนุญาตคุยต่อ ครับคลิปที่หนึ่งอ่ะผ่านไปแล้วคลิปที่สองขออนุญาตคุยต่อ ครับ ก็เลยหมายความว่าอำเภอนาตาลที่หลานอยู่นี่เป็น ที่หลานไปทำงานนี่ เห็นบอกว่าเป็นอำเภอใหม่เขาแขวงการทางเขาทำให้ทำแขวงการทางอยู่เนินเขาเตี้ยๆเป็นของแขวงการทางก็ทำดี ทำสัญลักษณ์เอาต้นตาลที่อายุ2 ปี 3 ปีไปขุดตามทุ่งนาไปขุดตามภูเขาที่ตามที่พื้นที่ที่ไหนที่มีต้นตาลปลูกมาขุดมาแล้วก็มาชำปลูกใหม่ ที่หน้าแขวงการทางก็ทำสวยมีทั้งต้นตาลมีทั้งต้นลานสัญลักษณ์หมายก็ว่าอำเภอนาตาลอะไรแบบนี้ ครับก็ทำดีแขวงการทางเขาต่อไปข้างหน้านี่ อีก2-3 ปีข้างหน้าพอทำเสร็จก็จะดูสวย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ที่พ่อชลีดูใน YouTube นะก็จะมีสะพานมิตรภาพไทยลาว ถนนสี่เลนจากอุบลราชธานีแล้วก็จะไปข้าม แม่น้ำโขงอยู่แถว อำเภอนาตาลนี่แหละ เขมราฐอำเภอนาตาล นะครับก็จะข้ามไปตรงนี้เห็นดูได้เห็นเขาทำแปลนอยู่ในรูปนะสวยเลยถ้าเป็นจริงขึ้นมาก็คงจะสวย สวยกว่าที่ ที่หนึ่งที่สองที่สามสี่มาแถว ไอ้หนองคายมุกดาหารจะทำสวยกว่านั้นอีก ทำสัญลักษณ์รูปดอกบัวข้างถนนจาก เส้นถนนเส้นนี้จากอุบลมาตะการมาเขมราฐอะไร ถึงอำเภอนาตาลแล้วก็จะข้าม แม่น้ำโขงไปฝั่งลาวนะครับ อีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยอย่างเขตบ้านกรุงชัยนี้ก็ อย่างที่พูดมาแล้วครับถนนสี่เลน ครับ ถนนสี่เลนก็จะเกิดขึ้นแล้วปีพ.ศ. 2565 นี้อีก 5-6 เดือนข้างหน้า ครับ อย่างกรุงชัยนี่ก็ทำเจริญ แต่ทางเขมราฐทางกุดกระปุ่นนี่สวยดี ทำถนนดีทำสี่เลนแล้วทำก่อนเรานี่ มาที่หลังเขาเพราะว่าความเจริญมาที่หลังเขา ครับ ก็ สรุปแล้วก็ ไม่มี ครับ พัดลมของพ่อชาลีอันนี้เป็นพัดลมพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานแสงอาทิตย์แบบ ไม่มากไอประมาณอะไรล่ะ ประมาณ10 M 10 โวลต์เนี่ยมันไม่มากแต่พอจะได้เปิดไฟดวงหนึ่งกับ พัดลมเยอะเอง พัดลมพลังงานแสงอาทิตย์ ครับ ครับ ก็ สรุปแล้วก็ บ้านเราร้อน ร้อนร้อนมากๆพอถึงรอบแล้วแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะ ไปตามที่